สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วมันจะพอมาแล้วพี่น้องนะครับคลิปนี้จะพาพี่น้องมาฟังซิงเกิลใหม่ของหัวหน้าหนุ่มผู้นำทีมงานนะครับพี่น้อง มือใดอ้ายจะได้บายสีนะครับพี่น้องโตจริงเสียงจริงนะครับพี่น้อง
ปานใด สิให้อายควงแขน ปานใด สิให้เป็นแฟนคักคัก ปานใด สิได้นอนหนุนตัก ปานใด เจ้าสิรับฮักอาย ปานใด เจ้าสิให้อายหอม ปานใด ที่ บ่ ใจ ปานใดเฮาสิได้อยู่เป็นคู่เฮียงกาย ปานใด เจ้าสิให้อายกอดสิให้อายกอด แน่นแน่น น้องลา อายเที่ยวหา จนว่ามาเศร้า เอา สู่แลงสู่เศร้า จนว่าเหงาแล้วนา สิให้อายห้อง ร้องไปนำโลกา ว่าอายฮักเจ้าส่ำฟ้า ว่าอายฮักเจ้า หมดใจ ปานใด สิได้เตรียมบักพริกข้าวคั่ว ปานใด สิได้คุยลาบงัวคั่วไก่ ปานใดเฮาสิได้อยู่เป็นคู่เคียงกาย ปานใด อายสิได้บายศรี อ้ายเที่ยวหา จนว่ามา เศร้า เมา สู่แลงสู่เศร้า จนว่าเหงาแล้วล่ะหรือสิให้อายฮ้อง ร้องให้คนโลกา ว่าอายฮักเจ้าซ้ำฟ้า ว่าอายฮักเจ้า หมดใจ ปานใด สิได้เตรียมบักพริกเข้าครัว ปานใด สิได้คุยลาบงัวขัวไก่ ปานใดเจ้าสิพาอายผูกแขนป้อนไข่ ปานใด อายสิได้บายสี อายสิได้บายสี นี่เป็นการซ้อม
<laughs> เป็นการซ้อมนะครับซื้อเพลงว่างใดก่อนหัวหน้านี่
ปานใดสิได้บายสี
พี่กายนี่หัวหน้าเคยร้องให้พี่น้องเขาฟังหน้าเวทีบ่
ให้พี่น้องฟังแล้วนะเวทีครับ
เป็นน้ำจิ้ม
เป็นน้ำจิ้ม
ปีนี้
เป็นบักพริกครับ
เป็นบางเพลง <laughs> ม่วนๆกันนะครับพี่น้องปีนี้กับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของบอสหนึ่งนะครับพี่น้อง
ครับ ครับ
มื้อใดอ้ายสิได้บายสีว่าซั่นเพิ่นว่า
ใดสิได้บายสีปานใดสิได้บายสี
นะครับ ปานใดสิได้บายสีนะครับขอบคุณหัวหน้านะครับขอบคุณหัวหน้านะครับเดี๋ยวพี่น้องเฮาติดต่องาน
ครับ พี่น้องครับ
เฮา เบอร์โทรหัวหน้า
0810504025 ครับ
ครับติดต่อได้
0810504025
ติดต่อกับบอสหนึ่งโดยตรงนะครับพี่น้องเฮานะครับมื้อนี้เป็นมื้อพิเศษแน่จักหน่อยนะครับพี่น้องพาพี่น้องเฮามื้อนี้เฮาสิเฮ็ดหยังก่อนหัวหน้ามื้อนี้
ครับผม มื้อนี้เขาจะถ่ายรูปเหรียญครับ
ถ่ายรูปเลย <laughs>
ถ่ายโปสเตอร์ครับถ่ายรูปโปสเตอร์
ถ่ายโปสเตอร์ใหม่นะครับพี่น้องปีนี้ฤดูกาลใหม่ปี6667เฮาก็ได้สิมีสิ่งใหม่ๆให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกันนะครับความสวยงามหน้าเวทีปีนี้จัดหนักจัดเต็มครับพี่น้องนะครับปีนี้
ครับ ครับ
เฮาสิใส่หยังเฮ็ดเวทีหัวหน้า
ใส่รถเทเวที
ใส่รถนำใส่คนนำ
ใส่คนก่อน
หัวหน้าหน้าตาดีดีกว่าเก่านะครับพี่น้องหุ่นดีขนาดว่าแต่นอกว่านี่ไปนอกมาหัวหน้าตาดี <laughs> เอาละครับพี่น้องนะพาพี่น้องครับไปเบิ่งอีกสิ่งอันละเอกสิ่งละอันพันละหน่อยนะครับพี่น้องเบิ่งทางด้านหน้าเวทีโอ้ยทางหน้าบ้านนะครับพี่น้อง เศร้าเด้อเศร้าเด้ออย่าพากันเว้าพื้นพี่น้องเด้อพาถ่ายคลิปอยู่นี่ แม่ยายอ้อยเอาก้อนหมูเลยพี่น้องปาโธ เจ้าของคลิปเรียวช่องใหม่ของแม่อ้อยซื้อวางได้กว่าแม่อ้อย
อันชื่อว่านฤมลแฟนเพ
ณฤมลแฟนเพจฝากเลี้ยวไปนำเด้อครับเด้อพี่น้องแม่อ้อยเราพร้อมก่อนหมู่แต่งหน้ามื้อนี้สิถ่ายรูปเล่นมาซั่นหัวหน้าว่า
จ ค่ะ อืม
หัวหน้าเราว่าได้พาถ่ายรูปเล่นให้พี่น้องได้เบิ่ง
ข่อยย่านข่อยบ่สวยข่อยแบกสุดมาตั้งแต่พุ่นแต่มื้อเช้านี่พุ่นเด้พอข่อยย่านข่อยแต่งตัวบ่ทัน ติดตามมึงเด้อค่ะ ตอนแปลงร่างมันสิเป็นผู้จังใด
ตอนนี้เขาก็ได้เครื่องหนึง
ตอนนี้ก็ได้เครื่องหนาค่ะจักหน้อยกับเบิดหนาค่ะสวัสดีค่ะลูกนั่นกับนางเอกน้อย
ลูกๆก็ เอานางเอกน้อยกำลังเข้ามานะครับพี่น้องมื้อนี้ถ่ายรูปนี่นะครับมื้อนี้เขามาครบทีมกันแล้วนะครับพี่น้อง อีแม่อรไทยก็เขามาแล้วสวัสดีคร
ไปเบิ่งแม่พญา
สวัสดีค่ะ
ับเจ้าบ่แต่งหน้านำหมู่ติแม่
อันกำกันขาดผู้แต่งอยู่ <laughs> อันทักโดนไหลอันผู้เฒ่าลืม
<laughs> หรือจะเอาแบบนี้เลยติ โอ้
<laughs>
<laughs> ผมว่าเอาแนวนี้เป็นยังไงพี่น้องในเบิ่งสดๆกันโลด
อันเบิ่งสดๆติอย่าเบิ่งสดๆเถอะเฮาต้องแต่งสดสวยงดงามฝากแน่เด้อฝากผู้เฒ่านำแน่
แม่น แม่จะได้เฮ็ดเลี้ยวน้ำหมู่บ่
อันเฮ็ดบ่เป็น
เว้ยเจ้าคือบ่ทันไหมแท้แม่อุ้ยเพิ่นทันไหมก็ดอแม่เฮ็ดเด้อเฮ็ดเด้อให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนำกัน
เออ จ้าฝากติดตามหน่อยเด้อจ้า
ครับผมขอบคุณครับ กลับมาทางนี้หานางเอกเก่าเฮานะครับพี่น้องคุณแม่ลำเภาคำเม็กคำมันโอ้คำมักคำเม่น <laughs> เจ้าเฮ็ดหยังแม่ใหญ่ เฮ้ยอันนี้มันถ่ายคลิปเลี้ยวแต่การทำกันมาเฮ็ดหยังแม่ใหญ่นี่
<laughs> ข่อยทั้งหยิบสุดทั้งหยะสุด
เอาคือวางซั่น
ทั้งหยิบสุดใหม่ทั้งหยะ
เออโอ้เทิงยา
ทั้งหยะทั้งหยิบ
อันเฮ็ดอยู่นี่อันใหม่หรืออันเก่าสุดนี่
อันใหม่ใหม่ใหม่ชุดใหม่
ว้าว
นี่ชุดใหม่แม่ลำเผาดอกชุดใหม่ชุดใหม่ชุดใหม่
โอ้ชุดใหม่ ฤดูกาลใหม่ก็เลยหาชุดใหม่ๆมาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกัน
เออ
ด้านหน้าเวทีโอ้ลงทุนยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้แม่ลำเภาปีนี้พี่น้อง เอาโชว์ให้พี่น้องได้เบิ่งจังบาทปักแล้วไปทางหน้านี่
แล้ว
ใส่เอา
ยายแจงเราเมียก่อนเราเลยเดือดอยู่ดากมันนี่ก่อนเลยบ่ทันได้
โอ้ อุป้าโต สีลำปีนี้พี่น้องนี่ครับพี่น้องปีนี้ไม่ใช่พ่อมาในโทนสีดำในจังน้อย
เจ้าสาวในชุดสีดำ
<laughs> สวยสดงดงามว่าหันภาพพี่น้องครับไปฟังซิงเกิลใหม่ของหัวหน้าบอกกับเราแล้วว่าหันเราว่ามือได้อายสิได้บายสี
โอ
ปีกาย้เราลองหน้าเวทีให้พี่น้องได้ฟังอยู่ปีนี้ก็เลยเอามาฟังเต็มๆแบบใส่ดนตรีแบบเต็มๆเลย
เออ
นะครับทีมงานอาจารย์นักดนตรีกำลังซ้อมกันอยู่ได้พาพี่น้องครับไปเบิ่งนะครับเอาคลิปนี้พาพี่น้องครับเบิ่ง สิ่งแปลกใหม่สำหรับหนึ่งรุ่งที่ว่าอำนวยศิลป์ปีนี้นะครับพี่น้องมีแนวใหม่ๆมาฝากมาตอนพี่น้องเฮานะครับเอาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าพอกันไหมขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ